อย่างว่า
โอ้โหครับเอาแล้วครับ
เออ
เอาแล้วป๋าเจาะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเกมแล้วครับ โอ้โหตกไม้ครับ ไม่เห็นจังหวะตอนตกเมื่อสักครู่ SANYsy สองร้อยสี่ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะครับ ยุ่งแล้วทีนี้
ตกขอนบ่
ตกขอน นี่ครับเท่าแก่ <laughs> ท่านรองทวินบอกเอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว สงสัยงานนี้จะต้องได้ใช้ตัวช่วยอีกแล้วครับ
มันตกขอนบ่ ฮะ จ้า สาที
สะเงาอ่ะอยู่นั่น <laughs>
สำหรับที่มิตรสาโตไปตกอยู่ห่างกับสา
เอาแล้วครับ เดินไปตกบ่อครับ ยุ่งเลยทีนี้
ครับ
สวัสดีทุกท่านแล้วครับ ตี๋เล็กสายมันพันโหดครับผม
หากันยาก
ตกไหมเห็นบ่ ตกลูก
ไอ้นั่นเลย ตรงใต้ต้นกระถินลงมาฟังนี่มันก็เป็นสาเด้
มันตกท่อนไม้ว่าหันเนี่ยเพิ่นว่างว่าห้องไม้ได้แล้วเพิ่น
ต้นกระถินลงน่ะ
เกาะยางขึ้นบัดนี้จังหวะสวิงตัวมานี่ล่ะรถมันไหลลง
ไหลลงจากคอนไม้คอนไม้ลงทั้งพี่
แมนครับ จังหวะสวิงตัวกลับมานี่รถลงเลยบุบว่าหันนี่
กลุ่มไม้เขาคนเลย ตัวนี้ก็ทำยางไปได้อยุ ครับแล้วก็ปูปูไป หอบไปมากหนีหลายๆเนาะ
อยู่ห่างจากฝั่งประมาณร้อยเมตรครับตอนนี้ครับ
ฮะ
เป็นยังก็ป๋า
ปูนมันตัวซื้อต้นกระถินลง มองต้นกระถินลงมันมีไอ้โป่งอยู่
สาเกาวะที่ครับ
บอกว่าตัวนี้บ่แม่นนี่ตัวปูน
อ๋อ
มันตกต่อเป็นวะ เจาะ มันตกต่อป่ะ
นี่ครับ อยู่ไกลเลยยุ่งเลยทีนี้
สองมือค่อยเอามันใจกันได้จุมันบ่ท่านที่กิน
คลิปแรกนี่ลงไปสบายๆ คลิปสองนี่มีเสียว คลิปนี้เรียบร้อยครับ
มันมืดนะคุณ ผมบ่ค่อยหลายดอกฟังนี่บ่ค่อยรู้มันลมอยู่น้อยเดียว ต้องคุณแข็งปกเลยเหรอไปคุณมันลมอยู่แต่มึงนี้แล้วนี่ ที่รถเกตเท่านั้นเพิ่นดันตอนสมัยตะกี้มันลมอยู่ตรงนี้แหละ
รถจาก
มันลมมาหน่อยเดียว สะเก่าอยู่นี่ สะเก่ามันอยู่พูนอยู่หม่องต้นกฐินพูน สะเก่าน่ะจำ แต่แต่แต่ก็ต้องเอาขึ้นแล้วเนาะว่ารถจมต้องเอาขึ้นเพื่อฝนมา
<laughs> ป๋าเจาะนี่จัดช็อตเด็ดให้ต่อเนื่องเป็นไหน
เดี๋ยวคัน
จังหวะล่วงจากขอนไม้ รู้สึกใจวิววิวไหมเมื่อกี้
ว่ากูยังวะยุบไปข้างเดียวอ่ะ
นี่ป๋าเจาะขึ้นมาแล้ว
อยู่ฝั่งไหนอยู่มุมไหน
เดี๋ยวมาเอา อีกคันไปช่วยนะครับ หิวท่อนสูงมาแล้วครับ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี จะทำการเข้าพื้นที่เพื่อไปกู้เจ้า เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ดูกันยาวๆครับ ท่อนแรกวางเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอาท่อนสองท่อนสามนี่ครับ เข้าไปด้วย ไหนไหนป๋าเจาะจะลงไปทางไหน ช่องนี้บ่ แล้วก็เลาะไปนู่น ไม่จมอีกนะ
จมเฮ็ดจังได
โอ้อันตรายมากพื้นที่
เสี่ยงบ่ได้เลย ตกไม่บ่ได้ว่า
วันนั้น
เบิ่งจกเบิ่งแข็งแข็ง
วันนั้นป๋าเวง
เพราะแต่ ไป
ข่อยเนี่ยเห็นอยู่จังหวะเจ้าสวิงกลับมานะมันไหลตกตุ๊บ
เออ ไรตกไม่เลยวะ
ช่วยกันไปช่วยกันมาครับ รอบนั้นคันนั้นช่วยคันนี้รอบนี้คันนี้จะไปช่วยคันนั้น โอ้ล้มลงไปแล้วครับ นี่ เดี๋ยวก็จะหิ้วไปด้วยครับพวกนี้ หิ้วไปช่วยด้วย เกมยาวหนังชีวิตแล้วครับ นู่นแล้วครับ พยายามจะลำเลียงท่อนไม้เข้ามา แต่ว่าในช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนะครับเข้าไปชมบรรยากาศข้างในก่อน ว่า เจ้า SANY เอส วาย สองร้อยสี่ นั้นอยู่ท่าไหนนะครับ ไปดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับภายใต้ สีเขียวขจี แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่า ภายใต้ความอุดมสมบูรณ์นี่นะครับ มีอันตรายซ่อนอยู่ เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันครับ โอ้โห ไปยังไงเนี่ย ดูครับผักตบชวา ขึ้นเนี่ยแบบหนาแน่นเลย นี่นี่เห็นลางๆแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับ มีไอ้เหลือมหรือเปล่าแถวนี้ นี่ครับ อยู่ท่านี้ แต่ว่าผมจะไปยังไงล่ะทีนี้ โอ้ป่าป่าดูป่า เอาละครับเข้ามาใกล้แล้วครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้นี่ครับ หัวทิ่มครับ อยู่ในลักษณะหัวทิ่ม น่ากลัวอีกแล้ว อยู่ในลักษณะของการตกไม้นะครับ ตกไม้ นี่เลยครับ โอ้โห หัวทิ่มโคนครับ ฝั่งถังน้ำมัน เก็บภาพไปด้วย นี่บุงกีปักดินครับ บุงกีนี่เสียบดินเลย หายไปครึ่งอาร์มครับ โอ้โห นี่ครับด้านหลัง ตกท่อนไม้ครับ นี่ท่อนไม้มาสุดอยู่ตรงนี้ครับท่อนไม้สุดอยู่ตรงนี้ นี่ท่อนใหญ่เนี่ย จังหวะล้อแท็กฝั่งนี้เนี่ยจะอยู่ตรงนู้นนะครับพอตก พอลื่นตกปุ๊บ รถก็เหวี่ยงลงมาฝั่งนี้ อย่างที่เห็นเลยครับ น่ากลัวมาก โอ้ อันตรายแบบนี้ นี่ครับจะสูดพอดี จะสูดป่าทูบพอดี พาท่าจมซะก่อน เนี่ยครับดูสิครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆ ห่างจากฝั่ง หนึ่งร้อยเมตร เดี๋ยวรอการเข้ามาช่วยแล้วครับ มุมนี้นี่เห็นชัดเจนเลยครับว่าหัวทิ่ม ทิ่มในลักษณะ เอียงด้านขวาไปฝั่งถังน้ำมัน นะครับเหตุการณ์นี้ จังหวะที่กำลังจะขยับตัวเดินนะครับ ขยับตัวเดินจะขึ้นท่อนไม้ เนื่องจากว่าท่อนไม้นี่ก็ค่อนข้างใหญ่ ข้างล่างนั้นก็โลม พอขึ้นไปนะครับรถก็อยู่ในลักษณะเอียง เนี่ยครับ คราวนี้สวิงตัวกลับมาเนี่ยครับพอสวิงตัวกลับมาได้ครึ่งทางครับรถนั้นไหล ไหลตกไม้ครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็สวิงมาด้านนี้พอดี พยายาม จะดันตัวขึ้นแต่ว่าไม่เป็นผลครับ น่ากลัวมาก นี่ครับกว่าจะเดินเข้ามา กว่าจะเดินเข้ามาได้ ลำบากมาก นี่ขากลับไม่รู้จะโดนไอ้เหลือมล่อหรือเปล่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบก่อน เดี๋ยวจะเดินออกไปโน่นไปดู ฝั่งของคันที่จะมาช่วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ